This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
Habemus Papam เรามีพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้วนะครับ และนี่ก็คือคำประกาศจากวาติกันนะครับที่ประกาศว่าโลกใบนี้มีพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 267 หรือว่าพระสันตะปาปาที่เรารู้จักกันในนามของพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 หรือว่า Leonem Decimum Quartum เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พระคาร์ดินัลนะครับโรเบิร์ตฟรานซิสเพรโวสได้รับการเลือกจากที่ประชุมลับคุมคลาเวหรือว่าคองเคลฟโดยบรรดาพระคาร์ดินัลก็ได้เลือกพระองค์นี่แหละครับก้าวขึ้นมาเป็นพระสันตะปาปาต่อจากพระสันตะปาปาฟรังซิสซึ่งเพิ่งสิ้นพระชนม์ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ หลายๆครั้งครับในประวัติศาสตร์ในซีรีส์ต่างๆเราจะพบนะครับว่าประวัติศาสตร์ชาติตะวันตกที่เราไล่เลียงกันไปนี้ก็จะมีพระสันตะปาปาก็คือประมุขแห่งศาสนจักรโรมันคาทอลิกเป็นบุคคลสำคัญในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาแล้วก็จะมีหลายพระองค์มากๆทีเดียวนะครับที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์และหลายพระองค์เองก็อยู่ในช่วงของความเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในทางประวัติศาสตร์ด้วยจากเริ่มต้นนะครับของคริสตศาสนามาสู่วันนี้ก็กินเวลามาเป็นเวลาประมาณกว่า 2,000 ปีเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ประวัติศาสตร์ 8 นาทีซีรีส์นี้เองครับอยากจะไล่เลียงนะครับพระสันตะปาปาผู้ทรงมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์โลกกันสักหน่อยแน่นอนนะครับว่าประวัติศาสตร์ตลอดกว่า 2,000 ปีก็มีพลวัตที่มีความแตกต่างกันไปครับนับตั้งแต่สมัยแรกเริ่มทีเดียวที่คริสตศาสนาเป็นศาสนานอกกฎหมายในจักรวรรดิโรมัน ตามด้วยยุคที่คริสตศาสนานั้นได้รับการยอมรับให้เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิโรมันจักรพรรดิคอนสแตนตินครับทรงเข้ารับศีลจุ่มในศตวรรษที่ 4 จากนั้นก้าวเข้าสู่ยุคกลางยุคสงครามครูเสดเข้าสู่ยุคเรเนซองส์ยุคแห่งการค้นพบโลกใหม่ที่ศาสนาจักรนั้นมีอำนาจมหาศาลในทวีปยุโรปซึ่งณเวลานั้นเป็นทวีปที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกก้าวเข้าสู่ยุคที่โลกนั้นตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่เว้นแต่คำสอนที่อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลความศักดิ์สิทธิ์ความชอบธรรมของศาสนาจักรในยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์ยุคแห่งการตื่นรู้ทางปัญญาจวบจนเข้าสู่ยุคแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมรวมถึงปัจจุบันครับก็คือโลกของเราในยุคศตวรรษที่ 21 ที่ทุกอย่างมีพลวัตเปลี่ยนแปลงไปแตกต่างไปจากเดิมอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกในฐานะประมุขของสถาบันที่ทรงอำนาจมากที่สุดสถาบันหนึ่งในโลกตะวันตกจึงมีบทบาทที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุคแต่ละสมัย พระสันตะปาปาแต่ละพระองค์เองมีบทบาทในแต่ละยุคก็แตกต่างกันบางพระองค์ก็เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์บางพระองค์ก็เป็นทางผ่านของประวัติศาสตร์ในยุคต่างๆเรามาลองไล่เรียงกันดูนะครับเพราะว่าประวัติของพระสันตะปาปาผู้ทรงอิทธิพลเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนกับไทม์ไลน์ของโลกผ่านมุมมองของคริสตจักรโรมันคาทอลิกนี่เองครับ แต่เริ่มต้นกันก่อนเลยครับเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่าพระสันตะปาปาตั้งแต่พระองค์แรกจวบจนพระองค์ปัจจุบันก็คือพระองค์ที่267หรือว่าลีโอที่14นั้นมีทั้งสิ้นรวม267พระองค์หากว่ามีการแบ่งตามเชื้อชาติกันก่อนนะครับน่าสนใจมากเพราะว่ามีถึง 219 พระองค์ ที่เป็นผู้ที่เกิดบนคาบสมุทรอิตาลีว่าง่ายๆแหละครับก็คือเกิดบนพื้นที่ที่เป็นสาธารณรัฐอิตาลีในปัจจุบันนี้ จริงๆก็ไม่น่าแปลกแล้วครับเพราะว่าคริสตศาสนาแม้ว่าจะมีเริ่มต้นและจุดกำเนิดในพื้นที่ที่เรียกว่าเลวองต์หรือว่าฝั่งตะวันออกสุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งครั้งหนึ่งครับเคยเป็นดินแดนของชาวยิวปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ของประเทศอิสราเอล แต่ว่าคริสตศาสนานั้นเริ่มต้นมีความมั่นคงและก็กลายเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิโรมันรวมถึงโรมเป็นนครอมตะหรือว่าชิตาเอเตอร์นาดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พระสันตะปาปามากกว่า200พระองค์นั้นจะมีถิ่นกำเนิดบนพื้นที่ที่เป็นคาบสมุทรอิตาลีครับ ข้อสังเกตที่น่าสนใจครับพระสันตะปาปาที่มีพระนามว่าพอลโบนิฟาเชและปีอุสล้วนแต่เป็นพระสันตะปาปาที่มีถิ่นกำเนิดที่คาบสมุทรอิตาลีทุกๆพระองค์เลย แน่นอนที่สุดนะครับว่าภูมิภาคยุโรปนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นดินแดนแห่งการประสูติของพระสันตะปาปามากที่สุดแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยประเทศที่เป็นแคทอลิกนอกเหนือไปจากอิตาลีแล้วครับพระสันตะปาปา16พระองค์มาจากฝรั่งเศส4พระองค์มาจากกรีซ2พระองค์มาจากสเปนและ2พระองค์นั้นมาจากโปรตุเกส น่าสนใจครับว่าประเทศที่ในวันนี้ไม่ใช่เป็นประเทศแคทอลิกหากแต่เป็นประเทศที่มีศาสนาที่มีความแตกต่างมีคริสตศาสนาที่มีหลากหลายนิกายเช่นโปรเตสแตนต์ลูเทอรันิซึมแองกลิกันกรีกออร์โธดอกซ์ ก็เป็นถิ่นประสูติของพระสันตะปาปาจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับเช่นเยอรมันครับเป็นถิ่นประสูติของพระสันตะปาปา6พระองค์ อังกฤษซึ่งตอนนี้เป็น Church of England เป็นแองกลิกันก็มีพระสันตะปาปา1พระองค์เนเธอร์แลนด์ครับซึ่งปัจจุบันเป็นลูเทอรันิซึมก็เป็นโปรเตสแตนต์แขนงหนึ่งก็เป็นประเทศที่เป็นถิ่นกำเนิดของพระสันตะปาปา1พระองค์โปแลนด์และโครเอเชียก็เช่นเดียวกันครับ คำถามคือทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคำตอบง่ายมากครับเพราะว่าก่อนหน้าที่โลกนั้นจะมีนิกายอื่นๆคริสตศาสนิกชนในโลกตะวันตกก็ล้วนเป็นแคทอลิกมาก่อนทั้งนั้นแหละครับเช่นกรณีของอังกฤษที่มาเป็นแองกลิกันเป็น Church of England ก็ตอนรัชสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่8ไปแล้ว เยอรมันเองครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นส่วนผสมครับบางส่วนจะเป็นแคทอลิกบางส่วนก็จะเป็นโปรเตสแตนต์ลูเทอรันิซึมครับ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ทางตะวันตกที่ติดกับฝรั่งเศสและพื้นที่ต่อตอนใต้เช่นกรณีของแคว้นบาวาเรียหรือว่าแคว้นบาเยิร์นซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ยังมีคนที่นับถือคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกอยู่เป็นจำนวนมากครับดังนั้นก็เลยไม่น่าแปลกใจละครับที่พระสันตะปาปาพระองค์ที่265หรือพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16นั้นพระองค์ทรงมีถิ่นกำเนิดที่เยอรมนีเพราะพระองค์นั้นเป็นคนจากแคว้นทางใต้ก็คือแคว้นบาเยิร์นซึ่งก็เป็นรัฐเยอรมันที่มีความเป็นคาทอลิกอยู่ครับ นอกจากนี้ ภูมิภาคที่เป็นถิ่นประสูติของพระสันตะปาปาจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับเป็นพื้นที่บริเวณรอบๆเมดิเตอร์เรเนียนที่หลายๆครั้งเราอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าพระสันตะปาปาหลายพระองค์มีถิ่นประสูติในดินแดนเหล่านี้ด้วยหรือเพราะว่าประเทศเหล่านั้นครับบางประเทศปัจจุบันนี้ไม่ใช่ประเทศที่เป็นประเทศคริสเตียนอีกต่อไปและบางประเทศครับประเทศเหล่านั้นกลายมาเป็นพื้นที่ที่เป็นประเทศมุสลิมไปแล้วยกตัวอย่างเช่นครับจะมีพระสันตะปาปาที่มีถิ่นประสูติอยู่ในเขตแดนของประเทศซีเรีย ตูนิเซีย ตุรกี แล้วก็จะมีพระสันตะปาปาครับจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ปัจจุบันก็อยู่ในพื้นที่เขตแดนอิสราเอลหลายพระองค์เช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้อาจจะน่าประหลาดใจครับถ้าเรามองโลกด้วยเลนส์ของสายตาศตวรรษที่ 20 21 ที่มีการแบ่งประเทศในลักษณะที่เป็นแบบทุกวันนี้ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ครับช่วงเวลาแห่งการถือกำเนิดของคริสตศาสนา 2,000 กว่าปีที่แล้วนั้น โลกยังไม่ได้มีการแบ่งพรมแดนเป็นประเทศอย่างที่เราเห็นบนแผนที่โลกในยุคปัจจุบัน จากวันนั้นสู่วันนี้โลกมีการอพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ การที่ชาวอาหรับิกหรือชาวเติร์กขยายดินแดนของตัวเองไปสู่ดินแดนแอฟริกาเหนือคาบสมุทรอานาโตเลีย ก็เลยทำให้ภูมิประชากรในภูมิภาคต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้การกำเนิดขึ้นของศาสนาอิสลามในศตวรรษที่ 7ก็ทำให้เราอาจจะมองพื้นที่ดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นมุสลิมมายาวนานเป็นนับหลายหลายพันปีแต่จริงๆแล้วครับอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นเพราะวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์นั่นเอง คนพื้นถิ่นคนพื้นเมืองของภูมิภาครอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่อดีตก็ล้วนแต่เป็นมณฑลปกครองของจักรวรรดิโรมันที่รวมถึงแอฟริกาเหนือที่เรียกว่ามณฑลแอฟริกา คาบสมุทรอานาโตเลียพื้นที่เลวองต์หรือตะวันออกสุดของเมดิเตอร์เรเนียนเช่นมณฑลยูเดียซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของอิสราเอลแต่ว่าแต่เดิมนั้นเป็นพื้นที่ตั้งของนครศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะไม่ใช่ชาติพันธุ์เดียวกันกับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ในยุคปัจจุบันอาจจะเป็นคนชาติพันธุ์ท้องถิ่นอื่นๆก็เป็นไปได้ครับ สำหรับพระสันตะปาปาที่ไม่ได้มาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ยุโรปแล้วก็อดีตมณฑลเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมันเช่นเมดิเตอร์เรเนียนหรือพื้นที่ยุโรปก็มีไหมถามว่ามีไหมมีครับเช่นจะมีพระสันตะปาปา2พระองค์ครับที่มาจากดินแดนที่เรียกกันว่าโนวาเตราหรือว่าดินแดนใหม่กล่าวก็คือทวีปอเมริกาที่พวกยุโรปนี้เนี่ยเพิ่งค้นพบนะครับในปลายศตวรรษที่15มี2พระองค์ครับได้แก่พระสันตะปาปาฟรังซิสก็คือพระองค์ซึ่งเพิ่งสิ้นพระชนม์ไปเมื่อไม่นานนี้ก็คือหลังอีสเตอร์ของปี 2025 ที่เราบันทึกเทปอยู่นี้โดยพระองค์นั้นทรงเป็นพระสันตะปาปาที่มีถิ่นประสูติที่อาร์เจนตินาครับ พระองค์เองเคยรับสั่งเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งแรกๆว่า Vengo dalla fine del mondo เรามาจากสุดขอบของโลกใบนี้ส่วนอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระองค์ปัจจุบันนี่แหละครับก็คือพระสันตะปาปาลีโอที่14พระสันตะปาปาพระองค์แรกครับจากสหรัฐอเมริกาพระนามเดิมของพระองค์ก็คือโรเบิร์ตฟรานซิสเพรโวสต์ เป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกครับที่ประสูติหลังสงครามโลกครั้งที่2นั้นจบสิ้นลงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับก่อนที่จะเดินหน้าไปนะครับ จะพบว่าด้วยความที่พระสันตะปาปาส่วนใหญ่นั้นจะมาจากคาบสมุทรอิตาลีนับตั้งแต่พระสันตะปาปาเอเดรียนที่6นะครับก็คือในปี 1522 1523 พระองค์ทรงเป็นชาวดัตช์นะครับก็คือสมัยที่ลูเทอรันหรือว่านิกายโปรเตสแตนต์นั้นยังไม่ได้ขยายไปในดินแดนที่เป็นดินแดนดัตช์ พระสันตะปาปาทุกพระองค์หลังจากพระสันตะปาปาเอเดรียนที่ 6 นั้นล้วนแต่เป็นพระสันตะปาปาที่มาจากคาบสมุทรอิตาลีทุกพระองค์เลยจวบจนกระทั่งพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 จึงเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกครับในรอบ 500 กว่าปีผู้มิได้มีถิ่นประสูติที่คาบสมุทรอิตาลีเพราะพระองค์นั้นมาจากโปแลนด์ครับพระนามเดิมของพระองค์ก็คือคาโรลโยเซฟ วอยเทลาสำหรับพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ผู้นี้ครับ คือพระสันตะปาปาที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดเป็นลำดับที่ 3 ในประวัติศาสตร์ครับกล่าวคือ 26 ปี 5 เดือน 18 วันส่วนพระองค์ใดดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดเดี๋ยวเราลองเดากันดูครับแต่ใบ้ให้นิดนะครับว่า เราเคยไล่เลียงเรื่องราวของพระองค์ไปแล้วใน episode ว่าในเรื่องการรวมชาติอิตาลีหรือว่า Risorgimento ส่วนอีกพระองค์ครับก็คือพระสันตะปาปาพระองค์แรกของคริสตจักรโรมันคาทอลิกดังที่เราได้เคยไล่เลียงไปแล้วใน episode ว่าในเรื่องของศตวรรษที่ 1 ครับ สำหรับพระสันตะปาปาฟรังซิสหรือพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 266 นี้ทรงเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกในรอบ 1,300 ปีครับที่มิได้มีถิ่นกำเนิดจากยุโรป ก่อนหน้านั้นก็จะต้องย้อนกลับไปแหละครับก็คือพระสันตะปาปาที่มีพระนามว่าเกรกอรีที่ 3 พระองค์นั้นมาจากซีเรียในยุคที่ซีเรียเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือว่าโรมันตะวันออกส่วนพระสันตะปาปาพระองค์ปัจจุบันหรือพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 ทรงเป็นพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 2 ที่มาจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษครับก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปร่วม 900 ปีเลยก็คือพระสันตะปาปาเอเดรียนที่ 4 ระหว่างสงครามครูเสดศตวรรษที่ 12 นู่นเลยนะครับ เอาละครับเราว่าเรื่องของสถิตินะครับถิ่นกำเนิดของพระสันตะปาปากันไปแล้วเรามาไล่เลียงเรื่องของพระสันตะปาปาผู้มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์โลกถ้าหากว่าเราครับไล่เลียงประวัติศาสตร์พระสันตะปาปาในยุคต่างๆจะพบว่าโลกใบนี้มีพลวัตสูงมากครับตั้งแต่ยุคโรมันเข้าสู่ยุคกลางเข้าสู่ยุคเรเนซองส์การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ยุคแห่งการตื่นรู้หรือว่า Age of Enlightenment ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม นอกจากที่เราครับจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระสันตะปาปาแล้วเราจะได้เห็นโลกใบนี้ท่ามกลางพลวัตที่แตกต่างกันไปของ 2,000 ปีนี้ และจะพบนะครับว่าในบางช่วงบางตอน พระสันตะปาปาผู้ทรงอิทธิพลจะมีบทบาทในเรื่องของสันติภาพ บางช่วงบางตอนจะเป็นมิติในเรื่องของมนุษยธรรม บางช่วงบางตอนเป็นเรื่องของความมั่นคงบางครั้งก็จะเป็นเรื่องการเปิดรับทางความคิดให้สอดคล้องกันกับพลวัตตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแน่นอนในบางครั้งครับแนวความคิดใหม่ๆการค้นพบใหม่ๆนั้นมีความขัดแย้งต่อคำสอนที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลและบางครั้งก็เป็นเรื่องการเมืองหลักๆเลย การพูดถึงบทบาทของพระสันตะปาปาพระองค์ต่างๆครับจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากกว่าลำพังแค่ประวัติศาสตร์มากกว่าการแค่จดจำพระนามของพระสันตะปาปาซึ่งต้องใช้คำว่าอาจจะจำยาก นอกจากนี้ยังมีเลขโรมันครับเป็นเลขลำดับพระนามของแต่ละพระองค์ด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มากกว่าแค่การจดจำเรื่องของตัวประวัติศาสตร์ พื้นที่ตัวเลขปีประสูติ แต่ว่าบทบาทของพระองค์แต่ละพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจครับวิวัฒนาการพลวัตของประวัติศาสตร์โลกพร้อมกันไปด้วยครับมาเริ่มกันที่ยุคแรกครับพระสันตะปาปาพระองค์แรกสุดกันก่อนครับแน่นอนครับยุคนั้นเกิดอยู่ในช่วงของยุคคริสตกาลยุคคริสตกาลแปลว่าอะไรครับยุคคริสตกาลก็มีความหมายถึงยุคที่พระบุตรเยซูนั้นทรงดำรงพระชนชีพอยู่กล่าวคือนับตั้งแต่การประสูติในคริสตศักราชที่1จวบจนกระทั่งช่วงที่พระองค์นั้นถูกสังหารถูกประหารด้วยการตรึงกางเขนโดยทหารโรมันภายใต้กงสุลของโรมันนั่นก็คือปอนตุสปิลาเต้ โดยที่ปอนตุสปิลาเต้คนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจเต็มในโรมนะครับที่อยู่ในพื้นที่ยูเดียแต่ว่าปอนตุสปิลาเต้ได้รับแรงกดดันจากนักบวชยิวผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นก็คือมณฑลยูเดียซึ่งปัจจุบันก็คืออิสราเอลนั่นเองเพราะว่าการกำเนิดขึ้นของคำสอนใหม่ของคริสตศาสนาก็คือการท้าทายอำนาจของบรรดาผู้นำทางศาสนายูดาห์ก็คือคำสอนเดิมของพวกที่เป็นยิวในยุคดังกล่าว ช่วงท้ายของพระชนชีพครับพระองค์ได้มีรับสั่งกับไซมอนซึ่งเป็นสาวกของพระองค์โดยที่พระองค์นั้นมีความเชื่อมั่นว่าไซมอนผู้นี้จะสามารถที่จะเป็นแกนหลักในการเผยแพร่คำสอนที่พระองค์ได้รับจากพระผู้เป็นเจ้าได้โดยพระบุตรเยซูได้รับสั่งกับไซมอนผู้เป็นสาวกที่พระองค์ทรงเชื่อใจเป็นอย่างมากว่า Tu es Petrus et super hanc Petram aedificabo ecclesiam et tibi dabo clave regni caelorum นับแต่นี้ท่านคือปีเตอร์ปีเตอร์แปลว่าก้อนหินก้อนศิลาเราจะสร้างศาสนาจักรของเราบนหินก้อนนี้ และเราขอมอบกุญแจของอาณาจักรสวรรค์นี้ให้กับท่าน และไซมอนจึงได้รับนามใหม่ว่าปีเตอร์บางคนเรียกว่าเปตรุสบางคนอิตาเลียนเรียกว่าเปียโตรบางคนเรียกว่านักบุญเปโตรในเวลาต่อมาท่านนี้ครับกลายมาเป็นผู้นำศาสนาเกิดใหม่หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้ากล่าวคือเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกของศาสนาจักรในยุคที่ศาสนานี้ยังมิได้มีสถานภาพของการเป็นศาสนาตามระบบกฎหมายจักรวรรดิโรมัน ดังนั้นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางคริสตจักรจึงเป็นสัญลักษณ์กุญแจและหน้ามหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ก็ตั้งชื่อตามพระองค์นี่แหละครับก็คือเซนต์ปีเตอร์นักบุญปีเตอร์หรือนักบุญเปโตรก็จะมีประติมากรรมของพระองค์ก็คือพระสันตะปาปาพระองค์ที่1เซนต์ปีเตอร์ถือกุญแจอยู่ในพระหัตถ์ด้วยสำหรับอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นเซนต์ปอลนักบุญปอลที่ถือดาบเอาไว้ในพระหัตถ์ เรื่องราวของพระองค์ครับจริงๆแล้วเราเคยได้เรียงไปแล้วในซีรีส์นะครับศตวรรษที่1เดิมทีครับนักบุญเปโตรชื่อเดิมว่าซิมอนหรือไซมอนเป็นชาวประมงที่ต่อมาก็กลายเป็นสาวกของพระบุตรเยซูในยุคเริ่มต้นแห่งการเผยแพร่คำสอนแต่แล้วครับด้วยความหวาดกลัวในกฎหมายโรมันที่กำลังไล่ล่าพระเยซูและสาวกที่เหลือ ทำให้ระหว่างที่กองทัพโรมันติดตามจับตัวชาวคริสต์ ที่มณฑลยูเดียก็คือมณฑลของชาวยิวทำให้พระองค์หรือว่าปีเตอร์ปฏิเสธว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูถึง3ครั้งแต่แล้วหลังจากการสิ้นพระชนของพระบุตรเยซูด้วยการตรึงกางเขนปีเตอร์คนนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหินก้อนแรกที่แข็งแกร่งของศาสนจักรด้วยการเดินทางออกจากมณฑลยูเดียหรือมณฑลของชาวยิวไปยังพื้นที่อันติโอคปัจจุบันก็คือประเทศตุรกีเพื่อเดินทางต่อไปทางทิศตะวันตกไปยังกรุงโรมซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจจักรวรรดิโรมันเพื่อเผยแพร่คำสอนของพระเยซู ด้วยความที่ยุคแรกครับ คริสเตียนที่มาจากแดนไกลก็คือดินแดนแห่งชาวยิว ยังไม่ได้รับการยอมรับจากชาวโรมและมองว่าเป็นพวกนอกกฎหมายรวมถึงยังถูกจักรพรรดินีโรป้ายความผิดให้ว่าชาวยิวที่นับถือศาสนาคริสต์เหล่านี้เป็นผู้เผากรุงโรมและจับชาวคริสเตียนเหล่านี้ตรึงกางเขนที่นอกเมืองโรมทางทิศตะวันตกของแม่น้ำไทเบอร์ ทางนี้ครับชาวยิวที่ถูกตรึงกางเขนก็รวมถึงปีเตอร์ที่ต่อมาครับก็คือนักบุญเปโตรนักบุญปีเตอร์เซนต์ปีเตอร์ที่คาดว่าพระองค์นั้นถูกตรึงกางเขนภายใต้กฎของจักรพรรดินีโรระหว่างปีคริสตศักราชที่ 64 ถึง 68 อุดมการณ์แห่งการเผยแพร่คำสอนของพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้จบลงครับ แต่ว่ากลับเดินหน้าท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลในฐานะศาสนานอกกฎหมายจักรวรรดิโรมัน อย่างไรก็ตามหินก้อนแรกของศาสนจักรสำคัญที่สุด จุดที่ชาวคริสต์รวมถึงนักบุญเปโตรหรือพระสันตะปาปาพระองค์แรกถูกตรึงกางเขน ต่อมามีการสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นั่นเป็นที่ตั้งของนครรัฐวาติกันในปัจจุบัน และคำกล่าวของพระเยซูที่ว่านับแต่นี้ท่านคือปีเตอร์ท่านคือศิลาก้อนแรกและเราจะสร้างศาสนจักรของเราบนหินก้อนนี้และเราจะมอบกุญแจสู่อาณาจักรสวรรค์แด่ท่านวลีนี้ถูกแกะสลักเอาไว้ที่ฐานของโดมของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นในอีก 1,500 ปีต่อมาในยุคเรเนซองส์อันเป็นการระลึกถึงความทุ่มเทของพระสันตะปาปาพระองค์แรกหรือว่านักบุญเปโตร รวมแล้วพระองค์เป็นผู้นำของศาสนาเกิดใหม่ระหว่างปีคริสตศักราชที่ 30 ถึง 64 รวม 34 ปีบ้างก็ว่า 38 ปีเพราะเชื่อว่าช่วงเวลาที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนนั้นไม่เป็นปีศักราชที่ 64 ก็เป็น 68 หลังจากนั้นเรื่อยมาครับคริสตศาสนิกชนที่โรมเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆเริ่มต้นจากชาวยิวในโรมค่อยๆเผยแพร่คำสอนในจักรวรรดิโรมัน ตำแหน่งของผู้นำชาวคริสเตียนหรือพระสันตะปาปาในยุคจักรวรรดิโรมันก็ผ่านมาจากรุ่นสู่รุ่น หมุดหมายสำคัญครับของคริสตศาสนาถัดมาก็คือในปีคริสตศักราชที่ 313 ครับอันเป็นปีที่จักรพรรดิคอนสแตนตินได้ทรงประกาศโองการแห่งมิลานหรือว่า Edictum Mediolanense อันเป็นการมอบสถานะกฎหมายให้กับคริสตศาสนาและชาวคริสต์ในจักรวรรดิโรมันอย่างเป็นทางการนับแต่นั้นมาคริสตศาสนาจึงเป็นศาสนาที่อยู่ภายใต้กฎหมายโรมัน ชาวคริสเตียนในจักรวรรดิจะไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจะไม่ถูกกดขี่อย่างไม่เท่าเทียมอีกต่อไป อีก10ปีหลังจากนั้นครับคือคริสตศักราช323จักรพรรดิพระองค์เดียวกันก็คือคอนสแตนตินทรงเข้ารับศีลจุ่มมีความหมายว่าคริสตศาสนามีศักดิ์เสมือนศาสนาประจำจักรวรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกตะวันตก องค์การแห่งมิลานครับในสมัยพระเจ้าคอนสแตนตินนี้เกิดภายใต้พระสันตะปาปาที่มีชื่อว่า Miltiades I พระสันตะปาปาพระองค์นี้เป็นพระสันตะปาปาพระองค์ที่32ทรงมีถิ่นประสูติที่ในพื้นที่ปัจจุบันคือแอฟริกาเพราะพระองค์นั้นประสูติที่มณฑลแอฟริกาคือโรมันแอฟริกาที่ปัจจุบันก็คือประเทศตูนิเซีย ว่ากันว่าพระองค์นั้นเป็นชาวเบอร์เบอร์ก็คือเป็นชาวพื้นถิ่นไม่ใช่ชาวโรมันแล้วก็ไม่ใช่ชาวยิวด้วย ต้องไม่ลืมนะครับว่าการขยายอำนาจของสาธารณรัฐและจักรวรรดิโรมันไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คือการที่ชาวโรมันนั้นสามารถเอาชนะศึกเหนือชาวคาร์เทจภายใต้การนำของฮันนิบาล แม่ทัพโรมันในยุคดังกล่าวมีชื่อว่าชิปปิโออาฟริคานุสดังนั้นพื้นที่ที่เป็นมณฑลอันเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมันในยุคดังกล่าวจึงเปลี่ยนชื่อว่ามณฑลแอฟริกาตามชื่อของชิปปิโออาฟริคานุส พระสันตะปาปา Miltiades I พระองค์คือผู้เริ่มต้นระบบการปกครองด้วยสภาการปกครองภายในที่เรียกว่าสภา Lateran ชื่อนี้ต่อมาครับถูกนำไปตั้งชื่อพระราชวังหรือว่าที่ประทับของพระสันตะปาปาพระองค์ต่อมาจนกระทั่งถึงยุคเรเนซองส์ที่พระสันตะปาปานั้นเข้าไปประทับที่เซนต์ปีเตอร์ต่อมาสำหรับพระสันตะปาปาอีก2พระองค์ครับที่มีถิ่นประสูติที่มณฑลแอฟริกาของจักรวรรดิโรมันได้แก่พระสันตะปาปาวิกเตอร์ที่1ในศตวรรษที่2ก่อนหน้าพระสันตะปาปา Miltiades I ส่วนอีกพระองค์หนึ่งครับทรงพระนามว่า เกลาซิอุสที่1ในศตวรรษที่5ศตวรรษที่5ก็มีความหมายว่ายุคที่จักรวรรดิโรมันนั้นล่มสลายไปนั่นเอง ทั้งสองพระองค์ครับก็เหมือนกันครับเป็นชาวเบอร์เบอร์ซึ่งมีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกาเหนือในปลายของยุคจักรวรรดิโรมันนั้นคริสตศาสนาถือได้ว่ามีสถานภาพและเริ่มต้นทรงพลังอำนาจแล้วครับแต่ต่อมาครับในยุคกลางศาสนาจักรเริ่มต้นมีอำนาจที่สูงขึ้นแต่ทางนี้ครับเมื่อก้าวเข้าสู่ยุคเรเนซองส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในยุคที่โลกนี้เริ่มต้นตั้งคำถามกับทุกอย่างเริ่มต้นตั้งคำถามกับสิ่งที่ถูกสอนเอาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล เริ่มต้นตั้งคำถามรวมถึงเรื่องของศาสนาจักรเองศาสนาจักรเองจึงเผชิญกับความท้าทายจำนวนไม่น้อยส่วนพระสันตะปาปาแต่ละพระองค์นั้นจะมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์โลกอย่างไรเดี๋ยวตอนหน้าติดตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.